สาวๆ คะ วันนี้น่าจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลผิวจากภายในสู่ภายนอกกันค่ะ เมื่อก่อนนะคะนาไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยค่ะ ยิ่งกิจกรรมที่มีแดดนะคะ ยิ่งไม่กล้าออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่กลัวแดดมากๆนะคะ แต่ตอนนี้แดดแรงแค่ไหนนาดก็ไม่กลัว เพราะว่านาดมีตัวช่วยนี่เลยค่ะดีโชวี่
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนชนิดผงชงดื่ม ทานง่ายมาก ตื่นมาก็ทานผสมน้ำหรือจะทานก่อนนอนก็ได้นะคะ แค่วันละ1ซองต่อน้ำ1แก้ว ง่ายๆแค่ฉีกชงดื่มนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ น้องละลายไวมาก กลิ่นหอมมาก แล้วก็ไม่เหม็นคาวอีกด้วย อร่อยสุดๆไปเลย น้องเป็นรสองุ่นนะคะ ที่สำคัญน้องมีส่วนผสมของสารสกัดมากมาย เช่นคอลลาเจนไดเปปไทด์จากปลา ใครที่แพ้ปลาก็สามารถทานได้นะคะ และยังมีสารสกัดจากโรสแมรี่ สารสกัดจากผลไม้ธรรมชาติ ทำให้น้องอร่อยและยังดูดซึมได้เร็ว แถมไม่อ้วนอีกด้วย ปลอดภัยไร้สารตกค้าง น่าแนะนำเลยค่ะ แค่นี้ก็กล้าออกแดดได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะ